ในช่วง Story มีหางวันนี้นะคะชัญญาจะพามาพบกับเจ้าของน้องไรเฟิลค่ะ น้องไรเฟิลนะคะ เป็นสุนัขที่เป็นอัมพาตนะคะสองขาหลังอย่างที่เห็นนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณแพรว
สวัสดีค่ะ
น้องเป็นอะไรอะคะทำไมน้องถึงเดินไม่ได้
คือเริ่มแรกไรเฟิลเนี่ยเป็นพยาธิเม็ดเลือดก่อนนะคะ
อือหือ
ทีนี้หมอบอกว่ากรณีของไรเฟิลน่าจะเกิดจากการที่ไรเฟิลน่ะกลืนเห็บเข้าไปในคอ
ฮะ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นในตอนที่เขาเลียขน
อือหือ
หรือไม่
กัดกัดดึงเห็บออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็พอเห็บมันเข้าไปในลำคอปุ๊บมันตัวเชื้อของพยาธิของ
ของเห็บ
ใช่ค่ะมันไปทำลายระบบประสาท
อือหือ โอ้โห
ซึ่งเป็นแบบเฉียบพลันเลยอะค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าเห็บตัวหนึ่ง
ใช
จะทำให้สุนัขเป็นอย่างนี้ได้เลยนะคะเพราะว่า
่ ใช่ค่ะ
มันเคยถามหมอมาเหมือนกันนะเขาบอกว่าเห็บเยอะกับเห็บตัวหนึ่งที่แบบมีเชื้อเห็บตัวหนึ่งที่มีเชื้ออันตรายกว่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ โอ้โห
คือคุณหมอก็บอกว่าเป็นของไรเฟิลเนี่ยเป็นกรณีที่โชคร้ายเหมือนกัน
อือหือ
เพราะเหมือนกับเขาไม่มีอาการมาก่อนหน้าเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือเราเลี้ยงเราก็ฉีดยากันเห็บหยดยาทุกเดือนอยู่แล้วไม่ได้ปล่อยให้มีเห็บอะค่ะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆ คือตอนเช้ายังเดินได้อยู่เลย ตกบ่ายก็เดินไม่ได้ซะอย่างนั้นนะคะ
อือหืออยู่ดีก็แบบนอนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะคือ
โอ้โห
บ้านเป็นเลี้ยงแบบเปิดอะค่ะ ก็คือเป็นบริเวณกว้างๆ
ค่ะ อือหือ
แล้วอยู่ดีๆเขาไปตกท้องร่อง แล้วก็คนมาตาม
อือหือ
ที่บ้านว่าหมาเป็นอะไรไม่รู้ เนี่ยติดอยู่ในท้องร่อง ก็แฟนก็เลยไปดู
อือหือ
พอไปดูปุ๊บ ยกขึ้นมาแฟนบอกขามันห้อยไปแล้วอะค่ะ ตอนแรกก็นึกว่าโดนรถชน
รถชนอือหือ
หรือว่าโดนใครตี หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยพาไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลสัตว์สวนหลวง
ค่ะ อือหือ อือหือ
ค่ะ แล้วพอไปเอ็กซเรย์หมอบอกกระดูกปกติ
อืม
ทุกอย่างเลยทางสวนหลวงเขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปที่โรงพยาบาลเกษตร
อือหือ
ค่ะ พอพาไปที่โรงพยาบาลเกษตรหมอก็เลยเจาะเลือดไปตรวจ
อือหือ
ค่ะ พอเจาะเลือดไปตรวจปุ๊บหมอก็บอกเป็นพยาธิเม็ดเลือด
อือหือ
แล้วก็คือทำให้น้องแบบเป็น
อือหือ
อัมพาตแบบเฉียบพลันนะคะ
อืมคือเลี้ยงตอนแรกก็คือเป็นหมาปกติเลยเลี้ยงมาได้กี่ปีคะ
ปกติใช่ค่ะ เป็นตอนประมาณขวบหนึ่งอะค่ะ
โอ้ยยังเด็กอยู่เลย
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วตอนนี้เขาก็ ก็ถือว่าปกตินะ คือเป็นหมาที่แรงเยอะมาก เมื่อกี้เล่นคือกระโจนใส่คืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
คือเขาปก
มันไม่ได้คิดว่าตัวเองพิการมั้งคะไรเฟิล
อือหือแล้วคืออย่างนี้คือเห็นมีเพจด้วยเพจชื่อ
ชื่อเพจหมาน้อยไรเฟิลค่ะ
หมาน้อยไรเฟิลคือเข้าไปดูมาเห็นแบบว่าพาไปทะเลอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ไปเที่ยวมาทุกที่เลยค่ะเมื่อตอนสิ้นปีก็ไปเหนือเที่ยวเหนือมาไปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
อือหือ
ไรเฟิลไปเที่ยวหมดแล้วปายปางอุ๋ง
อือหือแล้วอย่างนี้นี่ลำบากตรงไหนมั่งคะ
ค่ะ
ลำบากที่สุด
จริงๆเลยคือถ้าเลี้ยงหมาพิการจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
เรื่องขับถ่ายถ้าเกิดว่าเขาช่วยเหลือตัวเองเรื่องการขับถ่ายไม่ได้เป็น
อือหือ
เรื่องสำคัญเจ้าของต้องแบบ
ต้องบีบออกใช่ไหมอือหือแล้วน้องต้องบีบไหมคะ
ใช่ใช่ต้องค่ะไรเฟิลไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
โอ้โหสุดยอดมาก จริงๆเพราะว่าเคยช่วยหมามาตัวหนึ่งแล้วแบบต้องบีบต้องบีบอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปฝากที่โรงพยาบาลแล้วเขาไม่บีบให้สรุปกระเพาะปัสสาวะติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตเลย
ใช่ค่ะแต่ไรเฟิลนี่คือแฟนทำงานที่บ้านก็เลยมีเวลา
อ่าฮะ บีบมันต้องกดฉี่ต้องกดอึอะไรสักอย่างคือแบบเยอะมากมันลำบากมากเลยแล้วทำไมถึงยัง
ช่วย ใช่ใช่ค่ะต้องทำทุกวัน
เลี้ยงเขาอยู่อ่ะคือเคยเห็นเคสแบบนี้ที่เขาทิ้งหมาก็เพราะว่ามันเป็นสภาพเนี้ยอยากให้แบบบอกคุณผู้ชมหน่อยว่า อะไรมันทำให้เรา แบบฮึดสู้ที่จะเลี้ยงเขาต่ออะค่ะ
มองตาเขา
อือหือ
<chuckles> พอมองตาเขาแล้วแบบทิ้งไม่ลงอ่ะมัน
อือหือ
คือตอนไรเฟิลพิการแรกๆอ่ะไรเฟิลก็ตรอมใจเหมือนกัน
อือหือ
ตรอมใจก็คือช่วงที่เขาป่วยกลับมาแรกๆเหมือนเขาเดินไม่ได้เขาก็คงแบบ
อือหือ เบื่อ
เนอะเคยเดินได้แล้วก็เดินไม่ได้ไม่กินเหมือนกันไม่กินผอม
อือฮะ เซ็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะพอ หลังจากคือแบบเราก็พยายามบอกเขาตลอดว่าไรเฟิล ไม่ต้องกลัวนะไม่มีขาหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเป็นขาหลังให้ไรเฟิลเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เขาก็จะค่อยๆดีขึ้นอ่ะเราต้องใส่ใจเขามั้งคะ
อืมมีอะไรติดอยู่ด้วยเป็นถ้าผมหลงทางอะไรยังไงนะ
ใช่ค่ะเป็น <chuckles> ก็ติดไว้เขียนชื่อบอกไว้ใช่เผื่อมันพอเวลาไรเฟิลไปไหนมาไหนอะบางทีวิ่งไม่รอเรา
กันหลงด้วยใช่ไหมคะ อือหือ
วิ่งไปก่อนเราเลยอย่างเงี้ย
อือหือ
ถ้าเกิดมันวิ่งไปเจอใครก็เขียนชื่อไว้ผมชื่อไรเฟิลนะคืรับเผื่อคนเขาเห็นก็ได้
อ มอืมอือหือ
เรียกมันถูกไรเฟิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไรเฟิลมีเพจก็เลยเขียนไว้เผื่อใครอยากเข้าไปดูรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ อ เออใช่เพราะมันน่ารักมากเลยหน้าตามันนี่คือแบบ
เพราะว่า เผื่อ <chuckles>
น่ารักเลยอ่ะหน้าตาดีมาก
ก็หวังว่ารูปไรเฟิลจะทำให้ใครยิ้มได้เป็นกำลังใจให้ใครได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหือ
แล้วก็มีเบอร์โทร แต่คงไม่หลงง่ายๆมั้งคะ
โอ้ ไม่น่าจะหลงนะตัวไปทั้งรถขนาดนี้นะคะแล้วอย่างนี้นี่มีคนกระแสตอบรับเป็นไงมั่งมีคนเข้ามา
เขาก็มาชอบนะคะเพราะไรเฟิลเป็นหมาตลกอะค่ะ
อือหือ
มันอาจจะเป็นหมาพิการที่ไม่คนเขาไม่สงสารอะ <chuckles> เพราะว่า
อืม <laughs> หน้าตาแบบมีความสุขมาก
ใช่มัน เป็นสายฮา
อือหือคือไม่กลัวอะไรเลยไม่เหมือนหมาพิการเลยคือถ้าไม่บอกก็คือไม่รู้ว่าพิการถ้าไม่เห็นขาเขานะคะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่
<chuckles>
ขนาดเขาพิการแล้วยังไม่ทิ้งนี่คือความรักที่แท้จริงแล้วอะเพราะว่าบางคนนี่แค่หน้าตาเปลี่ยนไปจากตอนเด็กๆเขาก็ไม่เอาแล้วเนาะใจร้ายมากเลยนะคะยังไงก็ต้องดูด้วยว่าเดี๋ยวนี้ไม่พร้อมไม่เลี้ยง
อืม ใช่
ถูกไหมคะเพราะว่าอย่างค่าพยาบาลนี่ก็คงหมดไปไม่ใช่น้อยเลย
เห็นด้วยเลยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะประมาณเท่าไหร่คะ
เยอะอยู่เนาะ
<laughs> ใช่ไหมก็นะหมาเดี๋ยวนี้ราคารักษานะคะก็ไม่ได้ถูกเพราะฉะนั้นนะคะดูเวลาของตัวเองดูเงินในกระเป๋าดูพื้นที่ เนาะแล้วก็ก่อนจะคิดเอาสุนัขเข้ามาในบ้านสักตัวหนึ่งนะคะโหอย่างนี้นี่คือแบบเห็นแล้วแบบ อิจฉาไรเฟิลจังเลยมีแม่ที่รักเธอขนาดนี้เธอรู้ไหมอะ ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แล้วยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเรานะคะน้องไรเฟิลนะคะกับคุณแพรวนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็สถานที่สวยๆนะคะที่เพชรคลับนี่เองนะคะสาขาลาดพร้าว101นะคะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะกับรายการ Family มีหางนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าบ่าย 2:30 นทุกวันเสาร์ทางช่องนาวนะคะบ๊ายบาย